สวัสดีค่ะ ครูดิวกลับมาแล้วนะคะ กับการสอนภาษาอังกฤษจากบทความจากนิตยสาร Chat Magazine คอลัมน์ Ask Auntie Nelly นะคะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษจากจดหมายที่เขียนขึ้นโดยคนอังกฤษนะเขียนมาปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาหัวใจกับคุณน้าคนนี้ Nelly นะคะครูสอนไปแล้วนี่เหล่านี้นะคะบทความเหล่านี้เหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งสำหรับฉบับนี้นะคะนี่เป็นอันสุดท้ายมาอ่านกันดูว่าเขาเขียนมาว่าไงบ้างนะคะ ชื่อเรื่องของบทความนี้คือ Should she be warned? Should she be warned? นะคะหลายๆคนทราบแล้วล่ะว่าอันเนี้ยเป็นรูปอะไรคะ passive voice passive voice แต่สำหรับคนที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่แน่นยังไม่แน่ใจนะคะครูจะย้ำให้อีกที passive voice คือเป็นการใช้รูปประโยคในภาษาอังกฤษที่เขาเน้นผู้ถูกกระทำนะคะผู้ถูกกระทำมาดูกันนะมันจะประกอบไปด้วย verb to be ในที่นี้คือคำว่า be นะคะกับ verb ช่องที่3นะนักเรียนรู้ได้ไงเป็น verb ช่องที่3มันจะมีตัว ed อยู่ข้างหลังนะคะอันนี้เป็นรูป passive voice เรารู้เลยเพราะว่ามันมีคำว่า be มี verb ช่องที่3ตามมาซึ่งมันทำให้ประโยคนี้นะคะแปลว่าเธอหล่อนควรจะถูกเตือนหรือไม่หล่อนคุณจะถูกเตือนหรือไม่นะคะแต่ถ้านักเรียนบอกว่าถ้าไม่ใช่ passive แล้วเป็น active ล่ะคะโอ้ก็มันจะเป็นแบบนี้อะไรทำนองนี้นะคะ Should I warn her เนี่ยนะคะมันจะเน้นผู้กระทำแล้วก็อันนี้มันจะเป็น verb ช่องที่1มันจะไม่มีแล้วก็มันจะไม่มี verb to be เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้จะเป็น active เน้นผู้กระทำแต่อันนี้เน้นผู้ถูกกระทำนะคะคือเธอควรจะถูกเตือนหรือเปล่าเขาจะเรียกว่า passive เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำว่า I ใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมี verb to be เข้ามามี verb ช่องที่3เข้ามาโอเคแต่พอเราแปลแบบนี้มันจะแปลกๆนิดๆแต่อย่างที่ครูบอก passive voice หลายบ่อยครั้งในภาษาอังกฤษพอแปลตรงๆแล้วจะรู้สึกแปลกไม่เป็นไรนะคะเราให้เราเข้าใจไปว่าฝรั่งเขาใช้กันเยอะนะ Should she be warned? ถูกเตือนเรื่องอะไรมาดูกันนะคะ My ex made my life a living hell.
He's now with someone new. On social media, she says he's incredible and the best thing to have happened to her. But when we were together, he was verbally abusive, controlling, and nasty. When I left, I walked away with nothing more than the clothes I was wearing. He stalked me for weeks, and I nearly called the police. I've seen he's moved in with her, and they appear happy in pictures, but I feel I need to tell her what he's really like. What can I do to save her? คนเขียนนะคะ เป็นคุณ Rebecca วัย 40 ปี Alright มาดูกัน นักเรียนอ่านได้ใจความบ้างไงบ้างคะ ขึ้นต้นมาก็มีคำว่าอะไรเลย <laughs> my ex <laughs> นะคะ ถ้าสังเกตบทความเหล่านี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตแฟน แฟนเก่า ความรักเก่าบ่อยมากนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าคนเรานี่หมกมุ่นอยู่กับแฟนเก่าเนอะ <laughs> ไม่ยอม move on สักทีนะคะ ถึงกับเขียนจดหมายมาปรึกษาเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราว คนไทยก็เป็นมั้ง <laughs> นะคะ โอเค My ex made my life a living hell นะ แฟนเก่าของฉันทำให้ชีวิตฉันเป็นอะไรคะ a living hell คือตกนรกทั้งเป็นนะคะ แต่อยากให้ครูอยากให้สังเกตคำว่า made มันเป็น verb ช่องที่2นะคะ verb ช่องที่1คือคำว่า make ใช่ไหมคะ พอช่องที่2เป็น made เพราะฉะนั้นต่างกันยังไง ถ้า verb ช่องที่1กำลังพูดถึงปัจจุบัน พอ verb มันที่ช่องที่2ปั๊บเป็นอดีตทันทีนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขากำลังเล่าถึงอดีตนะ เรารู้ว่าเป็นอดีตก็เพราะว่าเขากำลังพูดถึงแฟนเก่าเขานะ ตอนที่เขาคบกับแฟนคนเนี้ย เขาทำให้ชีวิตฉันนะคือเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะ made เห็นไหมก็ได้ใจความไปละ ได้ความรู้สึกไปละว่า นางกำลังเล่าเรื่องเก่า He's now with someone new พอมาตรงนี้ปั๊บ he's now ตรงนี้เป็น is นะคะ is เป็น verb ช่องที่1ก็คืออะไรคะ ปัจจุบันนี้ เห็นไหมนักเรียนจะต้องจับ tense ให้ได้นะคะเราจะอ่านอะไรอะไรเข้าใจ จับ tense ให้ได้ จับความรู้สึกให้ได้ว่าอดีตปัจจุบัน เพราะเขาจะไม่พูด ฝรั่งเขาไม่จำเป็นต้องพูดว่า last year อะไรพวกนี้นะคะ เขาจะบ่งบอกกันได้ด้วยคำที่เขาใช้นะ ว่ากำลังพูดถึงอดีต He is now ตอนนี้เขาอยู่กับอะไรคะ คนใหม่ someone new someone new ก็คือคนใหม่ เขาเลิกกันไปแล้วนี่ใช่ไหมคะ ก็มีคนใหม่ละ On social media ทางโซเชียลมีเดียเนี่ย ทาง Facebook Instagram TikTok อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะโซเชียลมีเดียเนี่ยคืออะไร หล่อนนะคะหล่อนก็หมายถึงแฟนใหม่เนี่ยนะคะ says he's incredible and the best thing to have happened to her นะคะเธอก็บอกว่าสังเกตคำตัว s เห็นไหมคะ ตัว s ปั๊บ เราเห็นเลยว่าเป็น verb ช่องที่ 1 เป็นปัจจุบันนะคะคือนางเนี่ย ทุกวันนี้นางก็ยังพูดอยู่ คือนางพูดเป็นปัจจุบันเนี่ยว่าอะไร He is incredible เขาเป็นคนแบบ incredible มากนะน่าทึ่งมหัศจรรย์เหลือล้น and the best thing to have happened to her และเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ได้เกิดขึ้นกับเธอ นะคะ ตรงนี้นักเรียนให้สังเกตว่าเขาใช้แบบนี้นะ to have happened to her นะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ได้เกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็น present perfect ที่เราเห็นกันมาตลอด present perfect แต่ว่ามันไม่ได้ตาม I have อะไรแบบนี้นะคะเขากำลังพูดว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่อะไรฮะ ที่ได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใช้แบบนี้ได้เลย to have happened to have happened ได้นะ เพราะ to ตามด้วย verb ช่องที่ 1 แล้ว have นี่เป็น verb ช่องที่ 1 นี่ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็น verb ช่องที่ 3 ก็จริง แต่มันตาม have มา แต่ have เป็น verb ช่องที่ 1 ตาม to ได้นะคะ to have happened ก็หมายถึงที่ได้เกิดขึ้นกับเธอนั่นเอง But when we were together แต่ตอนที่เราสมัยที่เรายังอยู่ด้วยกันนะคะกลับมาเป็นที่ verb ช่องที่ 2 อีกละ were นะคะ verb were เป็นช่องที่ 2 ของคำว่าอะไรฮะ are นะ ถ้า when we are together ก็คือปัจจุบันนะ เมื่อเราอยู่ด้วยกัน แต่ถ้า when we were together คือตอนที่สมัยที่เราอยู่ด้วยกัน เห็นไหมภาษาไทยจะต้องมีคำมาเสริมทำให้รู้ว่าเป็นอดีต แต่ภาษาอังกฤษเขาไม่ต้องมี เขารู้ว่าเป็นอดีตจากคำ verb ที่ใช้นะคะพอ verb ช่องที่ 2 ปั๊บ มันก็กำลังบ่งบอกถึงอดีตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใส่ใจเรื่องคำที่เขาใช้ว่ามันเป็น tense ไหน When we were together, he was เห็นไหมคะ เป็น was ก็เป็น verb ช่องที่ 2 อีกเหมือนกัน เป็น verb ช่องที่ 2 ของคำว่า is ใช่ไหมถ้า is ปัจจุบัน was คืออดีต He was อะไรฮะ verbally abusive ก็คือเป็นคนที่ abusive เป็นคนชอบทำร้ายด้วยคำพูดนะคะ ถ้าเขาทำร้ายด้วยทางกายทำร้ายร่างกาย เขาจะพูดว่า physically abusive นะ physically abusive ก็คือทำร้ายร่างกายตบตีทุบตีอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ทุบตีหรอก ไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่อะไรคะ verbally ด่าทอนะถือด้วยวาจา คือพูดจาไม่ดีอะพูดจาไม่ดีกับเขาตลอด ด่าทอนู่นนี่นี่นั่น แล้วแถมจังอะไรฮะ controlling control แปลว่าบังคับบงการควบคุมใช่ไหม controlling เนี่ยก็เป็น adjective แปลว่าเป็นคนที่แบบชอบบงการอะนะชอบ control เขาตลอดเวลา จอมบงการ and nasty ร้ายกาจร้ายกาจนะคะ แย่มากเลยนะยังไงอีก When I left ตอนที่ฉันจากเขาไปเนี่ยฉันเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ย I walked away with nothing more than the clothes I was wearing ฉันเดินออกไปด้วยอะไรที่ไม่มากไปกว่าอะไรคะ เสื้อผ้าที่ฉันสวมใส่อยู่ตอนนั้น ก็คือทิ้งออกมาเลย ทิ้งแมะออกมาเลยนะ ไม่เหลียวหลังละ เดินออกมาเลยนะคะ มันก็คือเป็นคล้ายคำพูดอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะเป็นสำนวนมากกว่า อาจจะไม่ได้อย่างนั้นจริงๆ แต่ก็คือนางกำลังบอกว่าออกมาเลยอะใส่เสื้อผ้ามีอยู่เสื้อผ้าที่กำลังใส่อยู่แค่นั้นแหละ ไม่เอากลับไปเอาของอะไรด้วยซ้ำนะคะ คือผู้ชายคนนี้เขาแย่มากขนาดนี้อะคือทำร้ายเธอ อะไรอย่างเงี้ยจนต้องหนีออกมานะคะ แล้วยังไงต่อ He stalked me for weeks เขา stalk คำว่า stalk คือเขียนแบบนี้นะคะ ที่เรารู้จักคำว่า stalker อะนะคะ คนที่ชอบตามคนอะนะ ตามแบบสะกดรอยตามอะไรแบบเนี้ย stalker เนี่ยนะ He stalked me นะ มี ed อีกละเป็นอดีตนะก็คือตอนนั้น He stalked me for weeks ก็คือเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย เป็นหลายสัปดาห์เลยนะคะ And I nearly called the police ฉันเกือบจะเรียกตำรวจแล้วมาตามแบบนี้จะเรียกตำรวจจับซะแล้วนะเขากำลังบอกว่ามันร้ายขนาดนั้นถึงกับจะต้องเกือบจะแทบจะเรียกตำรวจกันเลยอะนะคะอะไรอีก I've seen he's moved in with her นะ ฉันได้เห็นว่าเขาได้ย้ายไปอยู่กับเธอแล้ว ย้ายไปอยู่ด้วยกัน อยู่กินด้วยกันแล้วนะคะมาใช้ present perfect อีกแล้วนะคะ He has I have he has moved นะเป็น verb ช่องที่ 3 ตรงนี้ seen ก็ verb ช่องที่ 3 นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้น And they appear happy in pictures นะคะเขา appear คือปรากฏให้เห็นว่าอะไรคะว่า happy ในรูปถ่ายนะ มีแต่รูปถ่ายแบบ happy happy มาลง Facebook ทั้งนั้นเลยนะเท่าที่เห็นดู But I feel I need to tell her what he's really like นะฉันรู้สึกว่าฉันจำเป็นจะต้องไปบอกหล่อนว่าเขาจริงๆอะเขาเป็นยังไงนะรู้สึกเดือดร้อนแทนมากเลย เขาร้ายนะเธอจริงๆเขาไม่ได้ดีอย่างที่เธอเห็นหรอกนะก็เดือดร้อนแทนนะจะต้องรีบรุดไปบอกไปแจ้งเธอให้ได้ ไม่ได้การแล้วนะ <laughs> ก็คือรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนะเห็นเขา happy อย่างนั้นนะไม่จริงหรอก เดี๋ยวเขาก็ออกลายนะคะตรงนี้ครูอยากให้สังเกตประโยคนี้ what he's really like นะคะหลายๆ คนจะทราบว่าจริงๆแล้วว่าความหมายของประโยคนี้คือเขาว่าเขาเป็นคนยังไง แต่ครูจะขอตีแตกอะไรอีกนิดหนึ่งนะคะให้รู้ว่า เอ๊ะทำไมเรารู้ว่าคำคำนี้ไม่ได้แปลว่าชอบในที่นี้นะ ว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไร มันไม่ใช่นะคะมันแปลว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไง มันต่างกันยังไงถ้าครูจะถามว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะก็จะใช้แบบนี้ What's He like? What's he like? ประโยคคำถามนะคะ What's he like? What ตรงนี้มาs ตรงนี้คือคำว่า is นะคะ What is he like? แต่ถ้าครูถามว่า What does he like? นะคะคำว่า does ตรงนี้มันเป็น verb เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น verb เพราะฉะนั้นตรงนี้จะแปลว่าชอบนะคะเป็นกริยา อันนี้ประโยคนี้จะถามว่าเขาชอบอะไร ในขณะที่ประโยคนี้หมายความว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ is มัน like ตรงนี้เป็น adjective ไม่ได้เป็น verb นะคะ What's he like คือเขาเป็นคนยังไง มันจะไปคล้ายๆว่าคำนี้แปลว่าเหมือนนะเขาเหมือนอะไร แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้แปลว่าเขาเหมือนอะไรนะคะแปลว่าเขาเป็นคนยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสำคัญไหมนักเรียนไอ้จุดเล็กๆน้อย is กับ does เนี่ยพอมันมาในประโยคแล้วนะคะมันทำให้ประโยคเปลี่ยนไปทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปใช่ไหมยังไงต่อนะคะเขาก็เลยถามว่าไง What can I do to save her? โอ้ฉันจะต้องทำยังไงเนี่ยที่จะไปช่วยเธอไว้นะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนมากเลยไม่ได้การแล้วนะเห็นเขา happy แบบนี้แต่ฉันรู้ว่ามันไม่เป็นความจริงเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคน verbally abusive, controlling and nasty เขาจะต้องรีบไปบอกไปเตือนแฟนใหม่เขา <laughs> นะคะ คุณเรเบคก้าก็เดือดร้อนไม่ได้การต้องเขียนไปปรึกษาน้าเนลลี่ซะแล้วนะนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนคิดว่าเขาจะตอบว่าไงโทษทีนะคะเขียนมาแบบเนี้ย <laughs> จะไปเตือนแฟนใหม่เนี่ยว่าเขาเป็นคนยังไงเนี่ยนะคะถ้านักเรียนจะเรียนจะตอบไปว่าไงถ้าเป็นน้าเนลลี่อ่ะลองคิดดูในใจก่อนแล้วมาอ่านกันดูนะคะดูซิว่าน้าเนลลี่กับเราจะคิดเหมือนกันไหม <laughs> โอเคเขาก็ตอบว่าไงคะ Oh honey, it's not your job to save her. If he is the same with her, leopard and spots, she has to find out for herself. But forget your ex. Move on. Maybe go for counseling to help let go of the hurt. Block them on social media. It's all smoke and mirrors. I know it's hard, but you don't need to be the savior. นะคะ นางก็ตอบเช่นนี้นี่เอง นางก็ขึ้นต้นด้วยว่า Oh honey ที่รักจ๋า It's not your job to save her. มันไม่ใช่เรื่องของเธอ ไม่ใช่หน้าที่ของเธอ ไม่ใช่งานของเธอเลยที่จะไปช่วยชีวิตหล่อนเอาไว้นะคะ ช่วยชีวิต her นี่ก็หมายถึงอะไรฮะแฟนใหม่อะเนาะ ไม่ใช่เรื่องของเธอที่ไหนเลยนะ It's not your job If he is the same with her นะ ถ้าเขาเป็นอย่างที่เขา the same เนี่ย อย่างที่เดิมๆที่เขาเคยเป็นกับคุณเนี่ย กับหล่อนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้กับหล่อนเนี่ย she has to find out for herself เธอก็ต้องอะไรฮะ find out ด้วยตัวของเธอเอง เอาละนักเรียน มันมีสำนวนอันหนึ่งที่เขาใช้นะคะ นักเรียนอาจจะงง อุ้ยมาจากไหนอยู่ดีๆ leopards and spots เสือดาวกับจุด มันเกี่ยวกันยังไงคะครู ก็พูดถึงคนสองคนนี้อยู่สามคนนี้อยู่เนี่ย มันมีเสือดาว <laughs> มาเกี่ยวข้องเฉยเลยนะคะ มันเป็นสำนวนนะคะ เขากำลังอ้างอิงถึงสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกฝรั่งเขามีใช้กันอ้าวเรามาดูกันว่าคำพังเพยนี้คืออะไร โอเค นี่นะคะ Collins นี่ได้บอกเอาไว้ว่าสำนวนนี้คือ a leopard cannot change its spots เรามาดูกันมันหมายความว่ายังไงนะคะสำนวน a leopard cannot change its spots. If you say that a leopard cannot change its spots, you mean that people or things are not able to change their basic characteristics, especially when you are critical of those characteristics. นะคะถ้าคุณบอกว่าเสือดาวไม่สามารถเปลี่ยนจุดของตัวเองนะคะคุณกำลังหมายความว่าคนหรือสิ่งอะไรบางอย่างเนี่ย are not able ไม่สามารถเปลี่ยน their basic characteristics ไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยพื้นฐานได้ พูดง่ายๆเป็นภาษาไทยที่บ้านพูดกันนะคะ ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนสันดานได้นั่นเอง <laughs> คนเราสันดานมาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะสันดอนยังขุดได้แต่สันดานเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ ก็คือมันก็คือคำพังเพยนี้นี่เองนะคะ A leopard cannot change its spots นะคะนะรู้แล้วนะว่ามันมาจากไหนไอ้คำที่เขาเขียนเนี่ย leopards and spots เนี่ยมัน based on สำนวนนี้นั่นเองนะคะเสือดาวย่อมเปลี่ยนจุดของตัวเองไม่ได้นะคะ กลับมาที่เรื่องนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าอะไรไง If he is the same with her leopards and spots นะเสือดาวกับจุดของมันเนี่ยนะ she has to find out for herself เธอก็ต้องหาทาง find out ด้วยของตัวของเธอเอง แล้วเธอก็จะรู้เองแหละไม่ต้องไปบอกเขาหรอก <laughs> But forget your ex ลืม your ex ไปซะ ลืมอดีต ลืมแฟนเก่าของคุณไปซะ Move on move on ไปซะเลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้ว ไม่ต้องไปสนใจแล้ว Maybe go for counseling คุณอาจจะอะไรฮะ ไปหาขอคำปรึกษานะฝรั่งเขาชอบหาที่ปรึกษา มี therapist มีจิตแพทย์ มีอะไรก็แล้วแต่ มีเวลาเขามีปัญหาชีวิตเนี่ยนะคะ จะไปปรึกษา To อะไรคะ to help let go of the hurt เพื่อที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ปล่อยความเจ็บช้ำนั้นไปซะนะลืมมันไปซะ ไปคุยกับใครก็แล้วแต่ แล้วก็แนะนำอีกว่า block them on social media นะบล็อกเขาพวกเขาไปเลยทางโซเชียลมีเดียนะบล็อกเขาไปซะ It's all smoke and mirrors มาอีกแล้วนักเรียน เนี่ยมันก็แค่ควันไฟกับกระจก <laughs> นะคะเอามาอีกแล้วคุณนาเล่นสำนวนแน่นอน เล่นคำพังเพยอีกแน่นอนอ่ะเรามาหากัน นางกำลังพูดถึงคำพังเพยอันไหน อันนี้นะคะ Cambridge Dictionary ได้บอกไว้ ว่า smoke and mirrors เนี่ยคืออะไร คือ something that is described as smoke and mirrors is intended to make you believe that something is being done or is true when it's not นะคะอะไรที่เป็น smoke and mirrors เนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเชื่อว่ามีอะไรกำลังบางอย่างกำลังถูกทำกำลังเกิดขึ้น หรือเป็นเรื่องจริง ในขณะที่มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะ when it is not true นั่นเองนะคะก็คือเป็นเรื่องลวงตา ภาพลวงตาเป็นการสร้างภาพ เป็นการล่อลวงให้คิดไปเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะคะนักเรียนลองนึกภาพควันไฟกับกระจกเนี่ยใช่ไหมพอควันไฟมาแล้วเรากระจกไปส่องเนี่ยมันก็ดูโอ้โหเหมือนควันโขมงมีควันเยอะแยะเลยอะไรแบบนี้นะมันเป็นการสร้างภาพลวงตาคนเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของสิ่งที่คุณน้าเขาพูดนะคะให้บล็อกเข้าไปซะ เพราะอะไรมันภาพลวงตาเท่านั้นแหละคุณที่เขา happy เนี่ยนะ It's all smoke and mirrors ประโยคสุดท้ายนะคะ I know it's hard ฉันรู้นะว่ามันยาก but you don't need to be the savior แต่คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้กล้าหาญไปช่วยเหลือเขาหรอกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลย <laughs> โอเค เข้าใจหรือยังนะ หวังว่าคงจะเข้าใจจับใจความได้แล้วนะคะสิ่งที่นักเรียนควรจะทำต่อไปก็คือย้อนกลับไปอ่านนะคะคราวนี้พอเรารู้ความหมายของทุกอย่างแล้ว รู้แล้วว่าต้องสังเกต tense อะไรตรงไหนบ้างเนี่ยนะคะเราก็ย้อนกลับไปอ่านอีกทีหนึ่ง ให้มันตอกย้ำความเข้าใจ โอเคไหมคะ เนี่ยคำทั้งหลายพวกเนี้ยที่ครูบอกให้สังเกตนะ แล้วเราจะอ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่องมากขึ้น Okay guys, thank you for watching. See you in the next video.